สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับนี่ครับ เหรียญเสมาพระพรหมหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ รุ่น พรหมพัฒน์พันล้านสองครับ วันนี้มาให้ดูนี่คือเป็นรายการที่เก้ากรรมการครับนี่ครับ มาดูนะครับนี่ครับใครทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันนะนี่ครับ ใบรายการนะครับ ราคาจองเนี่ยชุดละ สองพัน บาทนะครับ สร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ผมเก้าชุดนะครับ ประกอบด้วยเนื้ออะไรบ้างเนี่ยมาดูกัน ประกอบด้วยเนื้อกะไหลทองลงยาพื้นแดง ขอบแดงบนแดงหลังลงยาพื้นแดงครับ แล้วก็กะไหลเงิน หน้ากากทองทิพย์ลงยาพื้นเขียวขอบ แดงบนน้ำเงิน แล้วก็กะไหลทองลงยาฟ้า นะครับ ขอบแดงบนเขียวและกะไหลเงิน หน้ากากทองทิพย์ลงยาน้ำเงิน ขอบเขียวบนแดงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วันนี้แบ่ง เอฟ ซี นะ ใครเร็วใครได้นะครับ ไปที่เฟซเอ็มสายบุญได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกราคาที่หลัง ราคาจอง สองพัน บาทนะ นี่ผมแกะตัวอย่างสดๆหนึ่ง หนึ่งกล่องไปเลยครับ เพราะผมก็อยากเก็บเหมือนกันรุ่นนี้นะครับ อันนี้แกะซีลกันสดๆกับ พรหมพัฒน์พันล้านสองนะครับ โอ้โห ราคาจอง สองพัน เดี๋ยวมาดูกันขอซูมเลยนะครับ ว่า เดี๋ยวเราจะเปิดแบ่ง เอฟ ซี มีแค่แปดชุดนะครับ ใครเร็วใครได้นะ บอกไว้ก่อนนะครับเฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับ แบ่งปันอยากให้ เก็บไว้ในรุ่นสวยๆ ราคาเบาเบาๆนะครับ <laughs> มา มาดูครับ รุ่นแรกครับ รุ่นแรก องค์แรก โอ้โห รายการที่หนึ่งเลยครับ โอ้โห สร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดผมได้เลขสองหลักนะ แปดสองนะครับ องค์นี้ได้ได้หมายเลขแปดสองนะ ต่อโค้ดด้านนี้ด้วยครับ มา มาดูกันเลย โอ้โห ต่อโค้ดด้านนี้นี่ อันนี้แปดสอง แล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าแกะเหรียญมาดูเลยนะ โอ้โห เนี่ยครับ เป็นลงยาหน้าหลังอย่างคมเลยนะครับ ข้างหน้า โอ้โห ข้างหน้าเป็นเหรียญเสมานะครับ โอ้โห ชุบทองพื้นแดง ซุ้มแดงบนแดงนี่คือเหรียญแรกนะครับ นี่คือเหรียญที่หนึ่ง ต่อไป โอ้โห เดี๋ยวจะดูว่าจะบอกว่าเปิดราคาเท่าไหร่นะครับ ต่ำกว่าจองเยอะด้วย ราคาจอง สองพัน นะครับราคาจอง สองพัน เหรียญที่โอ้โห เหรียญที่สองเป็นชุบทอง ชุบทอง โอ้โห หมายเลขเบิ้ลโดยองค์นี้ได้หมายเลขสองหลักห้าห้านะครับ โอ้ ชัดเลยนะดูครับ สวยจริงนะครับ นี่หมายเลขห้าห้า ด้านหลังเขียนว่าพรหมพัฒน์พันล้านปีสองห้าหกสี่นะครับ โอ้โห ด้านหน้าเป็นพื้นฟ้าซุ้มเขียวขอบแดงครับนี่คือหนึ่งเหรียญนะครับมาเหรียญต่อไปครับ เหรียญที่สามครับ นี่แกะกันดูสดๆเลยนะครับดูที่จะมีเลขสวยไหมสร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดเท่านั้นนะครับอยู่ผมแบ่งปัน เอฟ ซี ที่เก้าอยู่ที่แปดชุดแล้วกันอีกชุดหนึ่งผมเก็บโอ้โห อันนี้เป็นกระไหลเงินครับกระไหลเงินหมายเลขหนึ่งห้าสามครับ ต่อโค้ดเหมือนกันหมดต่อโค้ดศาลานะครับด้านซ้ายมือโอ้โหมีโค้ดด้านบนตรงนี้อีกนะนี่ครับ มีโค้ดตรงนี้อีกนะครับ โอ้โหมีโค้ดหลายจุดเลยนะ มาดูความกว้างของเหรียญหน่อยเหรียญขนาดพอดีกำลังดีนะครับความกว้างอยู่ประมาณที่ สองจุด สองจุดเก้า เซนนะครับความยาวก็ ความยาวอ๋อขอวัดข้างหน้าเลยความยาวก็โอ้โหความยาว สี่จุดห้า เลยนะ โอ้โหโอ้โหอันนี้หน้ากากทองทิพย์เลยครับ ต่อโค้ดที่ห่วงด้านบนด้วยนี่นะครับ โอ้โหสวยนะครับชุดกรรมการโอ้โหเหมือนเนื้อเงินเลยเหรียญนี้สุดท้ายน่าจะเป็นกระไหลเงินแน่เลยกระไหลทองสองเหรียญกระไหลเงินสองเหรียญแน่เลยนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญสุดท้ายครับนี่คือหนึ่งราคาจอง สองพัน บาทนะโอ้โห ราคาจอง สองพัน <laughs> ผมเปิดเท่าไหร่ดีเนี่ยโอ้โหนั่นไงครับเป็นกระไหลเงินจริงนะครับ กระไหลเงินหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่นะครับ ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับนี่โอ้โห อันนี้ลงยาเขียวนะครับ โอ้โหลงยาแดงอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับกับชุดกรรมการ พรหมพัฒน์พันล้านสองนะครับชุดกรรมการนะครับแบ่งปัน เอฟ ซี ในราคา ชุดละใครเร็วใครได้เลยนะครับชุดละเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับขอให้ท่านเฮงเฮงรวยๆครับสวัสดีครับ